มาแล้วครับ เขาคงงงอ่ะ เมื่อกี้บอกโอเวอร์วอตตอนนี้มาปาร์ตี้
นั่นน่ะสิ <chuckles>
ไปเร็วไปเร็ว อุ้ยน้องเกาตูดด้วย
เราเลี้ยงเล็ก น้องอะไรนะเกาตูด
เออ
ก็น้องคันไงเราไม่ยอม <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยน้องผ่านเดี๋ยว
นะทีนี้ อ๋ออ๋อน้องน้อง
พี่น้องผ่านได้ไงอ่ะ
น้องคงแบบจุดศูนย์ถ่วงดี
Look how far you've come. A O.
ไป
Now, throw him off.
ไป
This is Sparta! Nope. <laughs> That was not too bad at all, was it?
อะไรครับนี้
พี่เรา ชนะแล้ว
You can go to the next room whenever you're ready.
อ่ะ ฉันไอ้ยมันกระโดดแล้วมันออกไปเองเลยเหรอ
เออ อุ้ยเออเลือกตัวได้ด้วย
หืมอะไรครับเนี่ย
น่ารักอ่ะ
อะไรอ่ะมันทำอะไร
มันเป็นไอ้ต้าหูตกตัวน้อย
ไม่กอดฉันไปดูเธอดิโอ้โห
ๆมาดิมาดิแบบ ไม่ มา นี่แน่ นี่ อุ้ย อาวุธ เฮ้ย เขาน็อกเลยอ่ะ
เฮ้ย
น้องต่อยน็อกเลย มาดิมาดิ
ใช่เหรอน้องจับมันโยนลงไป เฮ้ยโอ้โหจะโอ้โห เธอต้องจับมันโยนลงเรือลงไป เฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสลบ
น็อกเลย
โดนเคก
โดน headbutt
มันก็โดน headbutt แล้วก็สลบไปเลยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยกระโดดถีบ
เออดีแน่
ไม่ตายเหรอนะ กดเพปึ๊บ
มาดิ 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 ลงไปเลย
ไหนเธอ